สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะ ที่ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือ2และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้นะคะ วันที่ 8 กันยายน พศ 2565 อัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะคะ L4508 ตัว DI นะคะ จากค่ายคูโบต้านะสำหรับตัวนี้นะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ขนาด 45 แรงม้า ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ 4WD แบบเครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบตั้งนะคะ Indirect Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบ 2,197 ซีซีนะคะสำหรับตัวนี้สภาพพร้อมใช้งานเป็นตัว DI ด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาตัว DI ก็ทางนี้เลยนะคะ ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์สำหรับตัวนี้จดทะเบียนปีพศ 2553 นะคะ จดทะเบียนปี 53 มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย เช็คสภาพแล้วปรับสภาพแล้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวนี้มีการเก็บสีบ้างบางจุดนะคะ มีการเก็บสีปรับสภาพให้สวยงามนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้านะคะ อย่างที่หนูให้ดูเมื่อต้นคลิปแล้วนะคะ ใบมีดดันดินหน้าเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังนะคะ ทางร้านเราเพิ่มนะคะ เสริมให้เป็นหางตัดหญ้านะคะของ LCS นะคะ เป็นหางตัดหญ้าของใหม่เลยนะคะ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ เป็นหางตัดหญ้าของ LCS นะ เดี๋ยวหนูพาชมหน้าไมค์กันสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้หน้าไมค์อยู่ที่ 1,316 ชั่วโมงการทำงานนะคะ 1,316 ชั่วโมงการทำงานเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ตัวนี้เลยสวยๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของล้อยางนะคะ สวยหมดเลยนะคะ ทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะคะสำหรับตัวนี้มีการเก็บสีนะคะ มีการเก็บสีเนาะ สภาพพร้อมใช้งานเลยตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ L4508 ตัว DI จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะสำหรับตัวนี้จำนวนเกียร์ค่ะ 8 เกียร์เดินหน้า แล้วก็ 4 เกียร์ถอยหลังพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ระบบคลัตช์นะคะเป็นชนิดแห้งแผ่นเดียวนะคะ พร้อมใช้งานเนาะเบาะหลังคาพร้อมเลยนะคะสำหรับตัวนี้เครื่องใช้งานได้ตามปกตินะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมนะคะ เดี๋ยวทดสอบนะคะ ขับทดสอบเดินหน้าถอยหลังนะคะ ขับวนให้ดูเนาะแล้วก็ให้ดูในส่วนของ PTO แล้วก็ระบบไฮดรอลิกด้วยนะคะ อยู่ท้ายคลิปนะคะ พี่ๆท่านใดที่จะชมคลิปวิดีโออยู่ท้ายคลิปเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเดี๋ยวหนูแจ้งราคากันเลยเนาะสำหรับตัวนี้ก็ L4508 จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดดันดินหน้า อุปกรณ์ด้านหลังเป็นหางตัดหญ้าของใหม่นะคะ ก็สำหรับเซตนี้นะคะจะอยู่ที่ 298,000 บาทนะคะ 298,000 บาทเนาะสำหรับราคานี้รวมส่งฟรีนะคะ ทั่วไทยเลย รวมส่งทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะเบอร์โทรศัพท์ 087-5734727 หรือว่า 089-959-1339 นะคะ ID Line ก็ตามนี้เลยน้ำตาล 2611 นะคะ แอดไลน์มาพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ ก็เดินทางมาชมสินค้านะคะ เดินทางมาทดลองขับกันได้นะคะ กันตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ ถึง 6 โมงเย็นเนาะ เข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันได้เนาะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลนะคะ สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้เนาะ จองออนไลน์กันก็ได้นะคะ โอนมัดจำมาจอง 1-2 หมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะสำหรับตัวนี้ L45 ตัว DI 298,000 บาท พร้อมส่งทั่วประเทศนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นโรตารี่ผานพรวนผานบุกเบิกนะคะ ก็ทักมาพูดคุยกันได้นะคะ อุปกรณ์สามารถสับเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ แต่ตัวนี้เราก็ตั้งเป็นใบมีดดันดินหน้ากับหางตัดหญ้าไปก่อนเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์อื่นเสริมนะคะ เดี๋ยวทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้นะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวน้ำตาลจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตาม แล้วก็หวังว่าคลิปนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปการขับรีวิวกันต่อเลยค่ะ